สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้เรามาถึงแล้วครับ สนามสีโนนสัง ป๊าด ร้านค้าร้านขายสนามสุดยอดเลยครับคุณ ป๊าดเดินไงครับ
เสี่ยนนท์สั่น เพิ่นก็รู้จัก
เป็นไงจ้าสาวๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอทีน่าจะมีชุดขายอยู่นะ
พี่หมออิงพาไปพัก โอ้ยรีสอร์ทบรรยากาศดีครับนะครับ
เว้าเลี้ยงอันไทยคลิปเลี้ยวเนี่ย
เป็นยัง
ไทยขอขางเจ้าของอยู่
นี่เวทีหันไปเบิ่งเวทีดูนะเบิ่ง
เสร็จแล้ว
กลางดีเนาะ
จอติดแล้ว
เอาดีครับ
จอใส่ โอ้พุดอะเอ็ดบินยังรวยไหลรวยไหลแล้วพุดอะ
บ่นี่แอดมินการใช้
พี่การชัย พี่การชัยขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ อยู่แต่ดูพี่นนท์ ปูลูกเท่าไหม
ปาด
อยู่แต่ดู
ปาดมือนี้ใส่เกลือบกอีกแล้วเฟสสวัสดีครับ ใส่เสียแบบอยู่เมืองหนาวอีกต่างหากไหม
สนามดีมากเลย
ปาดเบิ่งการเตรียมตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ไปย้อมผมมาไหม
เขาเปลี่ยนบุคลิกใหม่นะทุกวันนี้เขาจะแต่งแบบนี้เลย
ไปนวดมาดิ
เออเป็นหนวดดีดีสนุ่น
พันหาเตี๋ย
ฮะ
1,500ติ
2,000ผลแล้วเนาะ สิกระจอกฟันนั่นเป็นงานแป๊ะหลบแป๊ะตายจะมาหนวดพันหาจังไหน
มือนี้จอดรถในโรงพักอย่างดี เอาต้องมีลงดีกว่า เอา
กระเป๋าเป้เด้อ
โอเค
แก้วกาแฟ ลูกอย่าลืมกระเป๋าแม่นะ แล้วแก้วแม่ด้วย โทรศัพท์แม่ด้วย ชาร์จใส่ชาร์จ เอาอหย่างมาส่ง มีกับข้าวมาส่งบ่จ้า <laughs> เอาแม่สวัสดีจ้า
เพิ่งมาไม่ได้กลับคือกัน มาหอดเราก็ยังบ่ได้เมียเจ้าของ
<laughs> สวัสดีจ้ะสวัสดีค่ะ มาฮอดโดนแล้วดิจ้ะพี่แป๋ว แม่สวัสดีค่ะ
บ่แม่นอ่ะเราบ่ได้มาส่งดอกถ้าคุณหอดก่อน
อุ้ยเอียงก่อน
เอาก็จริงๆซอฟคิดถึงบอสแกก็เลยมา
โอ้อันนี้ว่าความจริงได้เนี่ย
ก็จริงนี่ ฉันรักเขาไง
โอ้เพิ่นก็คิดฮอดกันละเนาะเพิ่นเป็น
ฉันรักเขาไง
แม่น
ซอบอกว่าฉันรักเขา
<laughs> ซออยู่ไหนวะ
เรื่องจริง เชื่อคนนี้นะ ปวดขา
อุ้ย
เจ็บขา
สวัสดีค่ะ
เปลี่ยน
เป็นไรคนไม่เปลี่ยนแต่สุด
ป้า
เจบียังแต่งตัวดีกว่ามึงแล้วอีผาก
นวดขาให้พ่อกันใช่ครับ
ไอ้กันใช้ชุดมุเซานี่เป็นไง
ไอ้นี่ให้ค่ากว่าหนึ่ง
ชุดมุเซานี่เด้เบียร์
คือผาเซโตะนี่แหม
เป็นไง
มาสาวขุดก่อน
โอ้ยคืนก่อนมาสั่น
มันยังไปแต่งตัวสวยจากกับพ่อชอบกดดอกว่าจะไล่คน
มันบ่มีมือได้แต่งตัวสวยเลยมึงนั่น
หมอแมนไปอันไปหอดอุบลจังไหนจังค่อยหนีเมียบ้าน บัดมาโพอีกเทียนึงไปอยู่ภูเวียงแม่
สีโพโพจังได้
นัด
ฟองแรงฟองแรงอยู่
โอ้ยบัดเขาถามมาเจ้าอยู่ใสเมื่อบ้าน นัดกันไปนครพนมกับอุบล บัดไปอุบลก็เห็นหายตอมไปหอดโขงเจียม
มึงเบิ่งคลิปกูว่ากูอยู่หอดบ่าย 3ผู้ใดบ่เห็นกันแน่กูเจ้านอนถ้าสแตกหยัง
นอนอย่างฉันออกมาจากเจ้าเชียงคุณฉันมาอยู่เส้นทาง
เป็นตายยังเส้นทันไปแต่เก่าโมงกู
ขอโทษถามว่าอยู่ใส
อยู่
บ้าน
อยู่บ้านแต่4 โมงแรง สรุปแล้ว
ไปหาน้องเร็วลูกอยู่ถึงรถบอจ้ะพี่แป๋ว
ไป
ลำเพลินลำแผน
ใช่ใช่
มาทั้งสองเลยไม่ว่าจ้ะ <laughs> ทำไมเพื่อนเยอะจัง มาถ่ายรูป
16เข้าแล้ว
เดี๋ยวนู้นจะให้บอล
เป็นไงไปบ้านมา
กล้องผมกับบังแม่
ในนอกอยู่
เอาเป็นสั้นเปิดแสง
เปิดแสงหน่อย
ไปบ้านกับบ่ได้นอนดอก
นั่น
เพราะว่า
เปิดแสง
พ่อพี่หมอนกับเปิดแต่คลิปพอการใช้อยู่หันละ
ไม่ดัง
กลับบ้านพ่อกับเปิดแต่คลิปพ่อการใช้ซับกับคลิปอีนางเบียร์ซับกับคลิปปอมแปม
โอ้ยแล้วหูจักขนาดตีพ่อแล้วหูจักมา
เด้อจ้าลูก พี่เองมาแม่ลูกมา
โอ้ยแต่สะอ่อนเพิ่นเนาะป้าด
ยืมเงินสึกเกิดเป็นไงจะ
แปลกๆได้เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยแต่งตัวแบบเนี้ย
มันเป็นนักผู้สาวหรือไม่พอ
เอ้ากูมา
ได้แม่ละ
กูมา
โอเคสิได้แม่แล้วเด้อ
พ่อสิเอาแม่อีหลี
เออเอาแล้ว
เขาทางนี้ได้อยู่
ไม่
เอา
ค่ะขอบคุณแอดมินนะจ้า
ตกใจเบิด
ตกใจหมดเรียบร้อยจบจากข้าวปุ๊บ
มื้อนี้บ่ใกล้เด้
พรุ่งนี้ไปไหนนี่กลับบ้านไหม
บ่ได้แล้วค่ะอีก
ไปที่สวนอุบลรัตน์ไหม ทำไมอ่ะ
เพิ่นมักหยัง
ลำเพนลำเพนสวัสดีค่ะ
โปรตีนเช็คนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ค่ะขอน้องไป
โอเคครับคุณแม่โอเคครับ
แม่ได้นี่
อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง คุณน่ะยังเหลือคนรออีกเต็มอยู่
เข้าทางไหนพี่มาหา
คือหลายแท้
เข้าด้านหน้าเวทีเลยใช่ไหม
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
อุ้ยแม่
เอ๊ะ
ตำรวจเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้ว
แจ้งตำรวจ
ตำรวจเกิดเหตุทะเลาะวิวาทแล้ว
ป้าสอนแต่พ่อการใช้ดีล่ะ
มาเร็วมาเร็วเกิดเหตุเฮ้ยตำรวจมาแล้ว
เอาผมมีบริการครับ
ไปไหน
มีแต่พี่แอดมินครับโดม
กลับโดมไงเอาดีๆเด้อ
ไปฟังไง
เด้อ
โอ้เล่นแล้ว เพื่อนสาวเธออะเพื่อนสาวเธอ
ตายแล้ว
เพื่อนสาวพี่หมอนอิงเด้อเพื่อน
ระวังเหล็กเลยนะแอดมินเป็นห่วงไง
ได้ตั้งนาฬิกาปลุก
นาฬิกาปลุกไฟนี่ละคลิปไปแล้วสิบ่หอดปั๊บแม่บอกก็ใช่แล้วมันไม่ได้มาคอยละติ
เอ้าลูกใครเนี่ย
แต่เขาสิมานอนแล้วกูกับพวกงามกูมึงติดเข่าอยู่
น้ำแล้วตอนนี้
เอาไอ้กันใช้รถเจ้าคือได้อยู่ทางไหนดีแท้
โอ้ยเฮาบ้านเฮาก็มีหมาคือกันเนาะแต่ว่าหมาเฮากินหญ้าคือ
เอาแบบไหนวะ แบบไหนเนาะ
ไอลินแหมแม่ดี
อ๋อ
มันตัวใหญ่คือหมานี่เด้
ดูน้องแค้นได้บ่น้องแค้นใหญ่ใหญ่
โอ้บักแค้นกัน
โอ้บักแค้นใหญ่อีหลีเด้อ
เอาก็อยังว่าอันบ่คิดว่ามันสิใหญ่ปานนั้นเนาะซื้อกระตามาให้หมาอยู่เนาะ
มันกระโดดออกเจ็บ
มันใหญ่ไปเหรอเจวี
โอ้ใหญ่แล้ว
ระวังหม้อนะลูกตำหมอได้
พาน้องไปเอาไอติมไปเร็วไอติมไปเร็วเร็วไอติมไอติมอร่อยอร่อยจากน้ำกะทิอร่อยดีนะคะ ไปเร็วเร็วไอคิวอุ้ยขอโทษค่ะแม่โทษค่ะ ไปเลย ไปเลย
เอาให้ผ่อน
ไปเลยไปหยิบเลย
เขาวงกตครับ
เป็นจังไดเนาะบาดนี้
เขาวง
บาดทางเขามาไหม
เอาบอที่จริงเขาอยากเอาสอนกันกันเลยดิ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับ
เบียร์จะเปล่าหลายหมื่นเกิน
มื้อนี้สถานที่ดีมากค่ะมาเลยเลยค่ะ
พี่น้องเดี๋ยวพอกันในคลิปหน้าค่ะเดี๋ยวขึ้น